ซินเดอเรลล่าตอนรองเท้ามหัศจรรย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลโพ้นมีสาวน้อยผู้เลอโฉมผู้หนึ่งนามว่าซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าผู้มีจิตใจงดงามอาศัยอยู่กับเจ้าชายลีโอในปราสาทหลังใหญ่ มีหญิงชราผู้หนึ่งที่ทำงานร้านขนมปังในประเทศนี้มาเป็นเวลานานมาก นางอบขนมปังได้อร่อยที่สุดแต่ทว่าแทบจะไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วหญิงชรานามว่าซีน่าผู้นี้เป็นนักเวทมนต์ที่อันตรายมากซีน่ามักจะเข้าไปคลุกอยู่ในห้องคาถาเวทมนต์เล็กๆใต้ดิน ซ่อนตัวจากผู้คนทั้งหลาย เพื่อเตรียมน้ำยาต่างๆสำหรับผู้ที่ต้องการเวทมนต์ของนาง เมื่อวันเวลาผ่านไปเลดี้พัฟฟี่และลูกสาวทั้งสองคาซันดราและเจสเบลก็ยังคงมุ่งมั่นวางแผนช่วงชิงพระราชวังอันใหญ่โตมาให้ได้ แม่เชื่อว่ามันจะต้องมีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ อืม คาซันดราเอ่ยนามนักเวทมนต์ซีนาผู้ซึ่งกำลังแอบเตรียมน้ำยาวิเศษในห้องเล็กๆใต้ดิน ในวันเดียวกันนั้นซินเดอเรลล่าและเจ้าชายลีโอก็วางแผนที่จะจัดงานเต้นรำขึ้นที่ปราสาท ข้าจะใส่รองเท้าแก้วไปงานเต้นรำ ในระหว่างที่การเตรียมงานสำหรับงานเต้นรำเริ่มขึ้นเลดี้พาฟี่และลูกสาวทั้งสองก็ออกเดินทางไปหานักเวทมนต์ผู้ชั่วร้าย พวกเขาเดินเลาะไปตามทางในป่า จนกระทั่งไปเจอป้ายที่มีตัวอักษรแปลกๆเขียนอยู่ เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ป้ายนั้น ก็สังเกตเห็นอุโมงค์ทางเข้า พวกเขาจึงเดินเข้าไป ในอุโมงค์อันลึกลับและมืดมิดนี้ จู่ๆแสงเทียนก็ลุกโชติช่วงขึ้นมาเองเมื่อพวกเขาเดินผ่าน และเมื่อเดินต่อไปอีกนิดหนึ่งนกฮูกตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เจ้าหนูทั้งหลายพวกเจ้าเป็นใครกัน มาทำอะไรที่นี่ไม่รู้รหัสผ่านกันหรือยังไงฮะ
ซีเนียซีเนียหนึ่งสองสาม เอ้าเทน้ำยาเร็วเข้า
โอ้นี่มันไร้สาระจริงๆเออถูกแล้วข้าจะนำทางเจ้าไปที่นั่นเอง <laughs> บินเข้าไปบินเข้าไปบินไปเออใครก็ได้เปิดประตูให้ข้าทีเปิดตามเข็มนาฬิกานะเออขอบใจมากดีมากสาวๆซีเนียมีคนมาพบเจ้า
มีขวดน้ำยาหม้อต้มช้อนตักและที่คีบวางไว้มากมาย แถมยังมีสมุนไพรพืชและค้างคาวตัวจิ๋วบินไปมาในอากาศด้วย แม่คะที่นี่น่ากลัวจังเลยอะ ภายใต้หมอกควันหลากสี เลดี้พัฟฟี่และลูกสาวทั้งสองรอคอยนักเวทมนต์อย่างกระตือรือร้น ในที่สุด ซีน่าก็ปรากฏตัวขึ้น นางสวมหมวกสีดำใบเบ้อเริ่ม และเปิดหมวกขึ้นเพื่อแสดงใบหน้าของตน
ไหนบอกสิ เจ้าต้องการคาถาใดจากข้า
ณ ตอนนั้นเอง เลดี้พัฟฟี่ก็เพิ่งรู้ว่าซีน่าคือพี่สาวที่นางไม่ได้พบมาหลายปีมากแล้วนั่นเอง แต่เจ้าคือ เจ้า เจ้าคือพี่ของข้าไม่อยากจะเชื่อเลย
พัฟฟี่ นั่นเจ้าเองเหรอ
เรานึกว่าพี่หายสาบสูญไปแล้ว พี่เป็นนักเวทมนต์ไปแล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้ข้าทำอะไรก็ได้
<laughs>
แต่ไหนบอกสิ เจ้าต้องการคาถาของข้าไปทำไม
สาวๆ จึงเล่าให้คุณน้าซีน่าฟังว่าตนต้องการจะช่วงชิงชีวิตของซินเดอเรลล่ามาให้ได้ ซีน่าจึงตัดสินใจใช้คาถาที่ทรงพลังสุดๆ เพราะตั้งใจจะทำให้น้องและหลานของนางได้ดั่งใจหวัง ตอนแรกนางขอเส้นผมจากพี่น้องทั้งสอง และนำไปใส่ไว้ในชามสีเหลือง ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำเวทมนต์ จากนั้นนางก็นำรอยเท้าของคาซันดราและเจสเบลไป ด้วยการใช้อ่างที่เต็มไปด้วยโคลน นางหยิบชามน้ำเวทมนต์ขึ้นและเทลงไปยังรอยเท้าที่ได้มา และทันใดนั้นเอง รองเท้าของซินเดอเรลล่าก็ปรากฏขึ้นที่กำแพงตรงหน้าสาวๆ
เสียงสะอึกของม้าและความว่องไวของแมว ซินเดอเรลล่าไม่แคล้วหน้าคว่ำด้วยรองเท้าแก้ว ทั้งสองข้างจะออกเดินเหินฟ้าไปตามสั่ง ด้วยเสียงอันดังสนั่นของพัฟฟี่ผู้โด่งดัง
My dear Owl, give me a ball and watch how Cinderella will fall. Can play with her like a doll and watch how the magic will flow. Magic is my everything. I can rule the world with it. Magic is my everything. I can capture all that I need. Magic is my everything. I can rule the world with it. Magic is my everything. Magic is my everything.
ในที่สุดก็ถึงคืนงานเต้นรำ ซินเดอเรลล่าสวมชุดกระโปรงตัวโปรด พร้อมกับรองเท้าแก้วอันเลอค่า และไปยังห้องงานเต้นรำ เลดี้พัฟฟี่และลูกสาวแอบมองซินเดอเรลล่าจากมุมห้อง เอาล่ะ รองเท้าวิเศษ ทำให้ซินเดอเรลล่าสะดุดสิ <laughs> ทันใดนั้นซินเดอเรลล่าก็ล้มลงไปกองกับพื้น แน่นอนว่าเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอรีบยืนขึ้น แต่เท้าของเธอกลับไม่หยุดขยับ และเธอก็เตะแขกที่มางานในระหว่างที่วิ่งพล่านไปทั่วห้อง โอ๊ย ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ซินเดอเรลล่าวิ่งไปด้านหน้าและกลับหลังจากขวาไปซ้าย ทั้งเจ้าชายและแขกที่มาร่วมงานไม่สามารถหยุดเธอได้เลย ในที่สุดเธอก็ออกมาจากห้องเต้นรำและวิ่งลงบันไดปราสาทไป แต่เธอก็ยังควบคุมเท้าตัวเองไม่ได้ ในระหว่างนั้นเลดี้พัฟฟี่และลูกสาวก็เฝ้าดูซินเดอเรลล่าและหัวเราะกิ๊กกัก <laughs> เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าออกจากปราสาทไปเฉยเลยอ่ะดูสิออกจากปราสาทไปแล้วทำไมงั้นล่ะ
เฮ้ยดูสิเธอไปแล้ว เฮ้ยเธอไปไหนกันนะเจ้าหญิงออกจากปราสาทไปแล้วโอ้ไม่นะไม่น่าเลยเธอไปไหน
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวเจ้าหญิงไปแล้ว ซินเดอเรลล่าวิ่งหนีออกไปจากปราสาทอย่างรวดเร็ว จงไปหลงทางอยู่ในดินแดนอันไกลโพ้นซะซินเดอเรลล่า <laughs> เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เพื่อนตัวน้อยของซินเดอเรลล่านั่นก็คือมอสซาเรลล่าและเชดดาจึงขอความช่วยเหลือจากเลียเบลใต้ต้นเฮเซลนัท
เลียเบลไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนโปรดมาหาเราเถอะช่วยเราด้วย
ทันใดนั้นเลียเบลก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้ามอสซาเรลล่าและเชดดาเธอบินตรงไปยังที่ที่ซินเดอเรลล่าอยู่ รองเท้าวิเศษเปลี่ยนสีกลายเป็นสีแดง เลียเบลร่ายไม้กายสิทธิ์ไปยังรองเท้าของซินเดอเรลล่า แต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น รองเท้าแห่งความเร็วเจ้านั้นช่างดูทโมนจึงหยุดเมื่อพบทางที่ขรุขระและจมโคลน คาถาเวทมนต์ของนางฟ้าสร้างหลุมโคลนขึ้นบนถนน รองเท้าแก้วเข้าไปติดอยู่ในหลุมเวทมนต์จึงหมดฤทธิ์ไปแต่โชคไม่ดีที่ซินเดอเรลล่าก็เริ่มจมลงไปในหลุมโคลนนั้นด้วย ช่วยด้วยเลียเบลหนูกำลังจม เลียเบลโบกไม้กายสิทธิ์สามครั้ง และที่ไหล่ของซินเดอเรลล่าก็มีปีกงอกขึ้นมาซินเดอเรลล่าจึงใช้ปีกคู่ใหม่พาตัวเองหนีขึ้นมาจากหลุมโคลน ขอบคุณนะคะเลียเบลท่านช่วยชีวิตหนูไว้แต่หนูก็คงจะไม่ได้เห็นรองเท้าแก้วอีกแล้วรองเท้าแก้วโดนมนต์สะกดนะซินเดอเรลล่า เร็วเข้ารีบกลับไปยังปราสาทเถอะนางฟ้าเลียเบลมอบรองเท้าคู่ใหม่ให้กับซินเดอเรลล่าและพวกเขาก็กลับไปยังปราสาทด้วยกัน ซินเดอเรลล่าดีใจมากที่ได้พบกับเจ้าชายลีโอและเพื่อนๆตัวน้อยอีกครั้ง เมื่อเลดี้พัฟฟี่และลูกสาวทั้งสองรู้ว่าแผนชั่วร้ายของตนล้มเหลว พวกเขาก็รีบออกจากงานเต้นรำไปทันที เออ พวกคนดีชนะตลอด ฉันเกลียดมันจริงๆ ซินเดอเรลล่าและผู้คนที่เธอรักใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป นกฮูกผู้เฝ้าดูสถานการณ์ทุกอย่างอยู่ ไปหานักเวทมนต์ซีน่า
โอ้ยซีน่ารู้ไหมว่าแผนรองเท้าของเจ้าไม่ได้ผลนะฮะ
ไม่ เป็นไปไม่ได้ พวกมันล้างเวทมนต์ของข้าได้ยังไง ใครหน้าไหนก็ทำไม่ได้แม่
เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นสิเออ